Oh my gosh เจ็บน้อยลงหรือแทบจะไม่เจ็บเลยและสามารถใช้ชีวิต ต่อได้เลยโดยที่ไม่ต้องมาพักฟื้นไม่ต้องมาหลบหน้าผู้คนตรงนี้ดิฉันก็จะมีความมั่นใจขึ้นและรู้สึกว่ากลับมาเป็นผู้หญิงสาวอีกครั้งหนึ่งกับที่นี่นั่นเอง
บางบางบางไปบางเฮ้บางบางไป
เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะว่าการออกแบบระหว่างไปเนี่ยกับคุณหมอจาเนี่ยออกแบบว่ากรอบหน้าของเราเอ๊ะจะมาเป็นรูปแบบไหนอะไรยังไงเป็นเหมือนดาราคนไหนได้เดี๋ยวเราจะมาดูกันค่ะ
บาง one two three four five six seven eight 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 one.
ว้าว แต่ตอนนี้ก็เรียบร้อยแล้วนะคะโอ้โหอยากจะบอกว่า happy มากๆเลยเพราะว่าไรผมมีความหวานน้อยอ้อยใจมากๆเลยนะคะเป็นอะไรที่แบบว่าเป็นการผ่าตัดที่ happy แล้วคุณหมอก็คือใจดีแล้วก็ทีมปลูกผมนี่ก็คือน่ารักกันทุกคนเลยแล้วก็มันตอนแรกอะความกังวลของเราเนี่ยว่าเจ็บมากมีการแบบว่าเสียเลือดเสียเนื้อมากมายมันจะแบบว่ารุนแรงกับชีวิตเราไหมนู่นปรากฏว่า ไม่ใช่เลยมันเป็นอะไรที่แบบว่านอนชิลๆในการโอ้โหเล่นงานมือถือนู่นนี่นั่นก็ happy นะคะและอยากจะบอกว่าพอหลังจากเสร็จปุ๊บ เห็นรอยผลมันก็ชื่นใจจริงๆแล้วก็ที่นี่ก็คือดูแลกันดีนะคะฝากไว้ด้วยแล้วกันนะคะสำหรับV Design Hair Center นี้นะคะมาทำกันก่อนที่แบบว่ามันจะแบบว่าลึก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 ไปมากกว่านี้หรือโหว่ไปมากกว่านี้นะคะอย่าทำก่อนที่มันจะสายเกินไปรีบๆมาทำกันนะจ๊ะ
ชาดานและนี่ก็คือสภาพณปัจจุบันนี้เลยนะคะ ตอนนี้เนี่ยน้องผมเนี่ยงอกขึ้นมาแล้วอย่างสวยงาม เจริญเติบโตอย่างสวยงามนะคะนี้เนี่ยมันเข้าสู่การที่งอกแล้วก็เจริญเติบโตอย่างถาวรนะคะ มันก็จะยาวขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะ แล้วก็มันค่อนข้างขึ้นอยู่ในทุกๆพื้นที่ที่ทำการปลูกผมไปนะคะ ก่อนหน้านี้เนี่ยเราไม่มั่นใจเลย การที่เรามีไรผมที่มันเว้าเข้าไปแบบเนี้ย มันทำให้เราดูเป็นชาย แต่พอเรามีไรผมแบบนี้เนี่ย มันทำให้เราหน้าเราดูซอฟต์ลงดูเป็นสตรีมากขึ้น แนะนำเลยให้ลองไปปรึกษา กับคุณหมอที่ V Design Hair Center นะคะ พี่ๆทีมงานทุกคนให้คำปรึกษาดีมาก แล้วก็ดูแลอย่างดีมากนะคะทำที่นี่นะคะ แล้วคุณจะไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ